OPPO Reno11 F 5G นะครับวางจำหน่ายแล้ว ถ่ายภาพสวยทุกระยะ สนุกทุกโมเมนต์ เริ่มต้นเพียงแค่ 1990 บาทเท่านั้นครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน วางจำหน่ายนะครับอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Oppo ในเรื่องของ Reno 11 F 5G สมาร์ทโฟนนะครับที่เน้นเรื่องของการถ่ายภาพนะครับแล้วก็ให้คุณภาพภาพที่ดีนะครับไม่ว่าเราจะถ่ายในระยะไหนเนาะราคาเนี่ยอยู่ที่ 1990 บาทนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับชูจุดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพในทุกระยะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องกล้อง แต่ก่อนจะไปเรื่องกล้องนะครับเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยบางเพียงแค่ 7.54 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักเพียงแค่ 178 กรัมเท่านั้นฝาหลังดีไซน์ก็ดูแปลกตาดีนะครับเป็นลายแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนคลื่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ เขาเรียกว่าสีน้ำทะเลนะครับที่มีมาให้เลือกก็คือ Ocean Blue นะครับสีฟ้าเนี่ยที่เป็นไฮไลท์ของเขานะครับนอกจากนี้ก็จะมีสีเขียวนะครับเรียกว่าเขียวนำโชคอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ม่วงนำเทรนนะครับแหมตั้งชื่อนะครับ ในส่วนของ OPPO Reno 11 F 5G เป็นสมาร์ทโฟนที่ถ่ายทุกระยะนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาดูในเรื่องของผมพยายามหาเรื่องหากล้องให้ดูก่อนนะหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ refresh rate 120 Hz กันน้ำกันฝุ่น IP65 นะครับมีลิงก์บูทนู่นนี่นั่นนะครับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 67 วัตต์อันนี้ดีโอเคอยู่แล้ว แล้วก็ เสียงฟังชัดขึ้น 300% นะครับมี Clear Voice นะ Ultra Volume นะแบตเตอรี่นะครับที่ให้มาก็จุใจนะครับให้แรมมา8 GB ROM 256 นะครับ อ่านไปอ่านมากล้องทุกระยะยังไม่พูดถึงสเปคกล้องกันเลยนะครับ นะเดี๋ยวผมไปส่องแป๊บ มาแล้วครับ กล้องหลักนะครับถ่ายภาพอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้ถึง 112 องศานะครับแล้วก็มีกล้อง macro 2 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องเซลฟี่ 32 ล้านพิกเซลครับ ก็ประมาณนั้นนะครับในส่วนของกล้องที่มีมาให้ตัวนี้ก็จะมีถ่ายภาพมุมกว้างมี macro มีใกล้มีเลนส์ tele นะครับมีหลายเลนส์แหละ วิดีโอ 4K ก็ทำได้นะครับในระดับ SD ด้วยก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นมือถือที่ใช้งานได้แบบ จะใช้อะไรก็ใช้ได้ประมาณนั้นนะครับก็ถือว่ามีวางจำหน่ายแล้วลองไปเล่นดูก่อนเน้นเรื่องของดีไซน์นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย